สวัสดีครับผมนะครับ ผมบิ๊กโคเวอร์เล่นกินเที่ยวนะครับผม มื้อนี้นะครับ ก็ได้นะครับ มาพ้อกับพี่น้องอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้นะฮะ ก็สิมานะครับ เสนอเมนูนะครับ แซ่บๆนะครับ ยั่วๆนะครับ ใส่กับแกล้มนะครับ ต้องเบิ่งเมนูนี้นะครับผม ขอบอกไปเลยนะครับผม ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้อง เฮากะไปลุยกันเลยครับ มานี่ครับ หลังจากนะครับ ผมก็เตรียมของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้นะครับ มานะฮะ ข้างกระทะนะครับ เพื่อที่สิเจียวหอมนะครับ แล้วก็ทอดพริกแห้งนะครับผม นะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮามาเอานะครับ หอมนะครับ ที่ผมซอยไว้นะครับ แต่ขอโทษขออภัยนะครับ น้ำมันนะครับผม ตอนนั้นนะครับ ผมก็เป็นทอดไอ้มันนะครับ คลิปที่เป็นทอดมันหมูบดนะครับ มันก็จะออกเป็นสีแบบนี้นะครับ เฮากะมาเจียวหอมกันครับผม นี่ครับ หลังจากนะฮะ ผมเตรียมของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เฮากะสิมานะครับ ทำการนะครับ ยำหอยนางรมกันเลยครับผม ครับ นี่นะครับ เครื่องนะฮะ ผมก็จะซอยไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่ครับ ตะไคร้นะครับ แล้วก็หอมแขกนะครับผม แล้วก็พริกซอยนะครับ พริกซอยนะครับ นี่นะครับ นางเอกของนี่นะครับ หอยนางรมนะครับผม มา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเฮามายำหอยนางรมกันครับผม นะครับ อันดับแรกนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีนะครับ นี่นะครับ น้ำปลานะครับ แล้วก็พริกเผานะครับผม แล้วก็ขอโทษขออภัยนะครับ รถเสียงดังนะครับ แล้วก็น้ำตาล ผงชูรส แค่นี้นะครับ น้ำตาลผงชูรสแค่นี้นะครับผม มา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ เฮามายำหอยนางรมกันเลยครับผม อันดับแรกนะครับ นี่นะครับ อันดับแรกนะครับ น้ำปลานะครับผม ใส่ลงไปนะครับ พอนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ แล้วก็น้ำตาลนะครับผม ใส่ลงไปนะครับ น้ำตาลเสร็จนะครับ นี่ แล้วก็บักนาวนะครับ นี่ครับบักนาวครับ นี่นะครับ เอากับบีบลงไปเลยนะครับ บีบใส่หม้อนะครับ นี่นะครับ บีบลงไปครับผม แล้วเราก็ทำการคนนะครับพี่น้อง ผมไม่ได้เคี่ยวไว้นะครับ นี่ครับอย่าลืมนะครับ นี่ครับผม ชูรสนะฮะ ใส่ไปครับผม นิดน้อยนะครับ คนให้มันเข้ากันนะครับ หลังจากนั้นนะฮะ นี่ครับผมไฮไลท์นะครับ พริกเผานะครับผมใส่ลงไปนะครับ นี่ครับผม เอาก็ทำการค้นนะครับให้เข้ากันนะครับ พอเขาใส่พริกเผาเสร็จนะครับ นี่ครับเครื่องที่เขานะครับซอยไว้นะฮะใส่ลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เขาก็มาซิมน้ำยำเขานะครับ พี่น้อง คนส่วนผสมนะครับเสร็จนะครับเขาก็จะใส่นะครับหอยนางรมลงไปนะครับ เดี๋ยวนะครับผมมักรสจัดนะครับเดี๋ยวผมจะใส่บักนาวไปอีกนะครับ นิดนึงนะครับ นี่นะครับ บีบบักนาวลงไปอีกนะครับ นี่นะครับผักชีนะครับ เอากลับมาทำการหั่นนะครับ นี่นะครับ เฮาก็ใส่ลงไปนะครับ นิดนึงนะครับ แล้วก็เหลือไว้โรยหน้านิดนึงนะครับ นี่ครับ หอมมากเลยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกรอบนะครับ แซ่บนะครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ไข่เป็ดนะครับ นะครับผม เฮายำเสร็จนะครับ เฮาก็ราดลงไปเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เฮาก็จะเอานะครับ นี่ครับผม กระเทียมนะฮะ ที่ผมซอยไว้นะครับ ใส่ลงไปนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยำหอยนางรมนะครับ ใส่ไข่เป็ดครับผม มา บัดนี้นะฮะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผม เฮากะจะมาลุยกันครับ มาครับพี่น้อง หลังจากนะครับ ยำหอยนางรมนะฮะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮากะจะมานะครับพี่น้อง กินกันครับพี่น้อง โอ้ย มีแฮงนะครับพี่น้อง นี่ครับ หนังปลากรอบนะครับ มา มา มาครับพี่น้อง นี่นะครับ หอยนางรมนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ กับพริกเม็ดนะครับ มาครับ แซ่บๆนำกัน โอ้ย พี่น้อง แซ่บอีหลีครับ นะครับ นี่ครับ มันต้องกินคู่กันกับแนวนี้นะครับ ถ้ายำนะครับ รสจัดๆนะครับ ต้องกินคู่กับแนวนี้นะครับ โอ้ เสียดายนะพี่น้อง ซื้อหนังปลานะครับ มาหน่อยโพดนะครับ หนังปลาทอดนะครับ บ่ผิดหวังนะครับพี่น้อง นี่นะครับ แซ่บอย่าบอกไผนะครับ หนังปลา นะครับ นี่นะครับ ใส่ไข่เป็ดเน้นๆนะครับ แซ่บคักครับพี่น้อง ครับ ใบชะพลู นี่นะครับพี่น้อง ผมก็จะห่อแบบนี้ก็ได้นะครับ ห่อแบบนี้นะครับ เอาทำการนะครับ แบบนี้เลยนะครับพี่น้อง แซ่บอีหลีนะครับ เนี่ยครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะครับ ตอนแลงนะครับ จะเอานะครับ ไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มนะครับ สังสรรค์กันกับหมู่กับพวกได้นะครับ ขออนุญาตครับ ซดน้ำยำนะครับ เดี๋ยวผมขอนะครับ ลากลงไปนะครับ ลากลงไปหาน้ำยำนะครับ นี่ครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆนะครับ โอ้ มื้อนี้เป็นเมนูที่แซ่บอีหลีนะครับ แซ่บคัก แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ถือว่าบ่เผ็ดหลายนะครับ แซ่บอีหลีนะครับ เมนูนี่ นี่ของคู่กันนะครับ นี่ครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หนังปลานะครับ แซ่บอีหลีครับ ลองเอาสูตรผมไปเฮ็ดกินเบิ่งนะครับ บ่เชื่อผมแซ่บแท้ครับ คือจั่งในร้านอาหารเป๊ะนะครับ ขนาดเครื่องยังบ่ครบนะครับผม ถ้าเครื่องครบนะครับ แซ่บกว่านี้แท้แน่นอนนะครับ มื้อนี้นะครับ เพราะว่าฝนมันตกนะครับ ผมก็เลยไปตลาดช้าหน่อยนึงนะครับ ของมันเบิดนะครับ แฟนคลับก็ขอมานะครับ ว่าให้ต้มยำนะครับ ขาหมูให้เบิ่งแน่นะครับ เดี๋ยวนะครับ รับรองนะครับ เดี๋ยวผมได้เฮ็ดให้เบิ่งแท้แน่นอนนะครับ ครับผม จังใดนะครับ มื้อนี้นะฮะ ผมกะสิขอนะครับ ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับ จังใดนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ช่องเล็กๆของผมนะครับ บิ๊กโคเวอร์เล่นกินเที่ยวนะครับผม ถ้าบ่มีพ่อแม่พี่น้องนะฮะ ซุมื้อนี้นะครับ ที่มาคอยกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ผมก็จะบ่มีกำลังใจนะครับ แต่ซุมื้อนี้นะครับ ผมก็ดีใจนะครับ ที่พ่อแม่พี่น้องนะฮะ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับ ในคลิปของผมนะครับ เข้ามาคอมเมนต์นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะครับ แล้วก็จังใดนะฮะ ขอให้พี่น้องนะฮะ มีความสุขนะครับ ความเจริญนะฮะ สุผู้สุคนนะครับผม จังใดมื้อนี้นะฮะ ผมบิ๊กโคเวอร์เล่นกินเที่ยวนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย